คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมสับปะรดสีที่สวนนงนุชกันค่ะ พร้อมทั้งเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับพืชสายพันธุ์นี้ สำหรับที่สวนนงนุชนะคะ มีสับปะรดสีเป็นร้อยๆสายพันธุ์เลยค่ะ ถือว่ามีเยอะเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย ใครมาเที่ยวก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่คนที่รักสับปะรดสีเนี่ยไม่ควรจะพลาดเลยค่ะ สับปะรดสีหรือ bromeliad นะคะ เป็นพืชที่มีความสวยงามที่ใบ มีสีสันสวย มีทั้งสีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีออกโทนแดง สีส้มอย่างนี้นะคะ หรือสีอื่นๆ ใบเป็นรูปดาบค่ะ แผ่กว้างออก เมื่อนำมาประดับสวน จะช่วยเพิ่มสีสันให้บริเวณสวนน่ามองมากยิ่งขึ้น ที่นี่เขาจะปลูกไว้กลางแจ้ง แต่ว่ามีสแลนกลางข้างบนค่ะ ใบของสับปะรดสีหรือว่าลำต้นของเขาเนี่ยจะคล้ายกับสับปะรดนะคะ นิยมนำมาปลูกประดับบ้านให้สวยงาม แต่จริงๆเขาคนละสายพันธุ์กับสับปะรดที่เรากินผลกันค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูไว้เป็นไอเดียเผื่อจะนำไปตกแต่งที่บ้านนะคะ นอกจากใบที่สวยงามแล้ว ก็ยังมีดอกที่สวยงามอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปที่มีดอกด้วยนะคะ นี่นะคะ มีมากมายเป็นร้อยๆสายพันธุ์เลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ส่วนมากก็เป็นสับปะรดสีทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นกำแพงแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้กระถางห้อยขึ้นไปด้านบนนะคะ รับแสงน่าจะราวๆ 50-60 นะคะ สำหรับสับปะรดสีในบางสายพันธุ์ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาออกดอกนะคะ นั่นหมายความว่าอีกไม่เกิน 1-2 ปีเนี่ยต้นเขาจะตายค่ะ อย่างไรก็ตาม โดยธรรมชาติแล้วสับปะรดสีมีหน่อค่ะ เมื่อเราเห็นว่ามีหน่อแตกออกมา เราสามารถแยกหน่อออกไปขยายพันธุ์ได้ นี่คือตัวอย่างดอกค่ะ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีสีดอกแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์สับปะรดสีทำได้โดยการแยกหน่ออย่างที่นกบอกไปค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็สามารถขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดด้วยนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่ามีทั้งสายพันธุ์ที่เป็นต้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ต้นเล็กๆนะคะ ภายในสวนแสดงสับปะรดสีนะคะ ก็จะมีมุมน่ารักน่ารักจัดไว้ให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ที่เราเห็นสีส้มๆนั้นคือดอกของสับปะรดสีค่ะ ดอกสวยมากๆนะคะ มีกระถางปั้นดินเผา รูปทรงมากมายหลายแบบนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปคู่กันนะคะ ส่วนการเลี้ยงสับปะรดสียังไงให้สวยนะคะ อันนี้นกมาเห็นความลับแล้วนะคะ ก็คือว่าสับปะรดสีถ้าจะเลี้ยงให้สวยเนี่ยต้องเป็นแดดรำไรค่ะ ที่นี่นะคะจะกรองแสงใช้สแลนความเข้มเนี่ยประมาณ 50-70% ค่ะ ใบของเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะ ไม่ไหม้แดดนะคะ สังเกตว่าถ้าเราปลูกที่บ้านเนี่ยเราคิดว่าสับปะรดสีทนแดดใช่ไหมคะ เขาทนแดด แต่ว่าถ้าแดดจัดๆแรงๆ จะทำให้ใบไหม้แล้วก็ไม่สวยใบกล้านนะคะ อันนี้แดดที่เพื่อนๆเห็นคือเป็นแดดที่กรองแสงจากด้านบนมาแล้วนะคะ แดดกรองแสงยาวทั้งวันเนี่ยสับปะรดสีก็จะชอบค่ะ แต่จริงๆแล้วสับปะรดสีเนี่ยสามารถปลูกไว้ในร่มในบ้านได้นะคะ แต่ถ้าอยากจะให้สวยสีสวยๆก็ต้องกรองสแลนแล้วก็แดดยาวๆค่ะ หรือเลี้ยงภายใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ได้นะคะ ให้แสงแดดส่องถึงเป็นบางส่วนค่ะ เป็นแดดรำไรนะคะ ไม่ใช่แดดโดยตรงค่ะ ส่วนการรดน้ำสับปะรดสีนะคะ สับปะรดสีจัดเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดี สามารถรดน้ำได้ทุกๆ 3-4 วันครั้ง หรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้ ไม่ต้องรดทุกวันค่ะ ชอบวัสดุแบบชื้นๆหน่อยแต่ว่าไม่แฉะนะคะ หากปลูกในที่ร่มแสงน้อย การรดน้ำเราก็จะเว้นไว้นานหน่อยค่ะ แต่หากปลูกตรงแดดมากๆนะคะ รอบการรดน้ำก็สามารถขยับให้เร็วขึ้นได้ เป็นอีกหนึ่งพืชที่เราไม่ต้องห่วงเวลาที่เราไปเที่ยวหลายๆวันค่ะ คือเราไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำเป็นเวลา 1 อาทิตย์เนี่ยเขาสามารถทนได้นะคะ มาถึงวัสดุปลูกค่ะ ควรปลูกเป็นวัสดุที่โปร่งมากๆนะคะ เพราะว่าหากวัสดุโปร่งไม่พอเนี่ยอาจจะทำให้รากของเขาเน่าได้นะคะ อย่างเช่นวัสดุที่ใช้อย่างเช่นนะคะ กาบมะพร้าวสับ ผสมถ่านทุบหรือว่าหินภูเขาไฟก็ได้ อันนี้นกไม่แนะนำให้ใช้ดินล้วนปลูกเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้รากเน่าง่ายค่ะ นี่ก็เป็นดอกของเขาอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ สีนี้จะออกสีแดงนะคะ สีแดงเข้มค่ะ ส่วนต้นนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ก็มีแมลงศัตรูพืชเหมือนกันค่ะ แมลงที่พบได้บ่อยก็จะเป็นเพลี้ยแป้งนะคะ สับปะรดสีเป็นพืชที่ไม่ต้องการปุ๋ยมากก็ได้นะคะ หรือเราไม่ให้เลยก็ได้นะคะ คือไม่ต้องห่วงเรื่องปุ๋ยค่ะ สำคัญคือแดดรำไรดินโปร่งนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ สับปะรดสีเนี่ยยังเป็นพืชที่ช่วยฟอกอากาศชั้นดีอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยค่ะ เนื่องจากเป็นพืชที่สามารถปลูกในที่ที่แสงน้อยได้นะคะ ปลูกในตัวบ้านได้ สับปะรดสีจะช่วยฟอกอากาศในบ้าน ช่วยดูดซับสารพิษต่างๆได้ดี โดยสับปะรดสีเนี่ยจะกำจัดสารพิษและคายออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืนค่ะ จัดเป็นไม้ฟอกอากาศที่มีความสวยงาม เลี้ยงง่ายมากๆ อีกหนึ่งสายพันธุ์ ดังนั้นเป็นพืชที่เหมาะจะนำมาปลูกประดับในออฟฟิศหรือว่าตัวบ้านนะคะ สับปะรดสียังจัดเป็นไม้มงคลนะคะ มีความเชื่อว่าปลูกแล้วชีวิตจะราบรื่น ทำอะไรก็ผ่านไปได้ด้วยดี ช่วยให้ผู้ปลูกเลี้ยงและครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตค่ะ สับปะรดสีจัดเป็นพืชอิงอาศัย คล้ายกับกล้วยไม้นะคะ แต่ทนทานกว่ามาก ไม่ใช่กาฝากค่ะ โดยเราสามารถนำสับปะรดสีเนี่ยบางสายพันธุ์นะคะ ไปวางบนตอไม้หรือว่าต้นไม้ใหญ่ สับปะรดสีก็สามารถอยู่ได้ โดยอาศัยการยึดกับลำต้นของต้นไม้ เพื่อกักเก็บความชื้น อาหาร และรับแสงแดดเท่านั้น ไม่ได้แย่งอาหารจากต้นไม้ใหญ่นะคะ อย่างที่เราเห็นว่าจะมีสับปะรดรากอากาศนะคะ ก็โตได้นะคะ สับปะรดสีจัดว่าปลอดภัยค่ะ ไม่มีพิษต่อคนและสัตว์เลี้ยง หากกินหรือกลืนเข้าไปนะคะ ปกติแล้วไม้ที่มีใบสวยๆเนี่ยจะน่ากลัวส่วนมากจะมีพิษค่ะ แต่สำหรับสับปะรดสีไม่เป็นไรนะคะ ปลอดภัยต่อเด็กเล็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงค่ะ ถิ่นกำเนิดของสับปะรดสีนะคะ ส่วนมากจะอยู่แถบทวีปอเมริกาใต้ และ ตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาค่ะ จัดเป็นไม้ใบสวยๆ ดอกสวยๆนะคะ อีกทั้งช่วยฟอกอากาศนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่าย อยู่ในร่มรำไรก็ได้ ในบริเวณบ้านก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องจัดหามาปลูกแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์ในการปลูกสับปะรดสีก็อย่าลืมแชร์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ wichulada houseplant ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ